สวัสดีครับผม วันนี้เราก็อยู่กับช่อง TTK Studio ที่วันนี้นั้นเราจะไม่ได้มาสปอยโคนัน ซึ่งผมก็อยากจะเรียนให้ทุกคนรู้ว่า ตอนนี้ช่อง ที ที เค ของเรานั้นเกิดปัญหา ทำให้เรานั้นต้องทำการซ่อนคลิปทั้งหมดที่เกี่ยวกับโคนัน แต่เรานั้นก็ไม่ได้ทิ้งทุกคนไปไหน และจะย้ายคลิปโคนันทั้งหมดไปไว้ที่ช่องใหม่ ที่ชื่อช่องนั้นมีชื่อว่า New Anime ส่วนช่องเก่าเราก็ไม่ได้ทิ้งมัน และถ้าปัญหาจบลงเราก็จะลงคลิปตามปกติที่ใช้เวลาถึง เก้าสิบ วัน ใครที่รอไม่ไหวก็กดติดตามช่องใหม่ และดูคลิปเก่าไปก่อน ซึ่งเรานั้นก็อาจจะลงคลิปใหม่พลางๆไปด้วย แต่ทุกคนนั้นอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ทิ้งไว้ที่ช่องใหม่ และก่อนที่ผมจะไปก็อยากจะบอกกับเพื่อนๆว่า โปรเจกต์โคนันนั้นผมไม่ได้ทิ้งแน่นอน และจะต้องทำจนจบให้ทุกคนนั้นสบายใจได้ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นั้นมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย ขอบคุณครับ